ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของน้องลิโป้โอ้โหใหญ่จังใน patch ปัจจุบันที่หลายๆคนเนี่ยนิยมเอาไปเล่นในงานแข่งนะครับต้องเรียกว่านักแข่งนิยมเอาไปเล่นในงานแข่งแบบโคตรๆเลยนะครับสำหรับลิโป้ใน patch นี้นะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูนะทุกคนผมฝากนิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อกี้เนี่ยฝากกดด้วยกันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานเซนนานแล้วไม่กดด้วยกันอีกเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงั้นก็ฝากกดด้วยกันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของไอเทมนะผมจะไม่แนะนำ combo ง่ายๆของมันนะเพราะว่ามันง่ายจริงๆเดี๋ยวผมค่อยแนะนำในเกมแล้วกันนะครับอ่ะไปดูในส่วนของไอเทมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับไอฮีโร่ยอดฮิตตัวนี้นะครับบอกตรงว่าดูแข่งมาเนี่ยอืมแทบที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งว่าต้องเจอลิโป้ประมาณสองรอบนะครับในแข่งหนึ่งคู่เนี่ยเจอสองรอบเพราะทีมนึงหยิบอีกทีมนึงหยิบอะไรเงี้ยนะครับก็ฮิตสุดๆไปเลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของไอเทมของมันก่อนเลยดีกว่านะครับในส่วนไอเทมของมันเนี่ยจริงๆก็จะมีอยู่สองเซตนะครับสองเซตที่ผมมองว่าเล่นได้นะครับก็จะเป็นเซตขวานนะครับกับเซตดาบซึ่งสำหรับผมจากที่เล่นมาบ่อยๆเลยนะครับไต่มาหลายๆ rank แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าสายดาบมันก็ดีสำหรับคนที่แบบเป็นคนที่เด็ดขาด damage แบบ damage จัดๆอัดรัวๆตายห่าไปเลยอะไรเงี้ยนะครับสายดาบคนที่เด็ดขาด pro player อะไรพวกนี้เล่นก็แรงแต่ว่าถ้าเราหัดเล่นลิโป้นะครับหรือว่ากำลังกลางๆอยู่เนี่ยผมแนะนำให้เป็นสายขวานนะครับเพราะว่าสายขวานเนี่ยมันจะเป็นสายกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับเราจะเข้า fight ได้ออกได้นะครับข้อดีของลิโป้คืออึดนะครับอึดมี damage มี stun มี slow มีดูดเลือด มีลด ซี ซี นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีล้างด้วย คือ ulti มันอะทั้งลด ซี ซี แล้วก็ทั้งล้างเลยนะครับ เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมจักรวาลแล้วล่ะตัวนี้ไม่มีอย่างเดียวคือไม่มีอมตะนะครับ ก็มองว่าดีมากๆนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำสายขวานเนาะ อย่างแรกเลยนะครับ เล่นลิโป้เปิดมาเนี่ยเราก็ขึ้นดาบฟาร์มเล็กนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นขวานกลางนะครับ หลังจากออกขวานกลางเสร็จปุ๊บนะครับ ผมแนะนำให้ออกเป็นกิริตกรีฟหรือว่ารองเท้ากัน ซี ซี นะครับ ก็จะโดน ซี ซี โดน stun โดน slow น้อยลงนะครับ บวกกับ ulti เนี่ยก็แทบที่จะไม่โดน ซี ซี ไม่โดน stun ไม่โดน slow แล้วเนาะ หลังจากออกเส้นนี้เสร็จนะครับสำหรับคนที่เป็นสายเอ่อใจร้อนนะครับ อยากจะเร่ง damage อยากจะกระทืบชาวบ้านนะครับ ก็ออกมาเป็น Spear Longinus นะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าบางทีอาจจะเร็วไปลิโป้อะถ้ามันไม่มีเลือดอะมันก็เข้า fight ลำบากนะ แล้วก็แบบมี damage มาแต่ไม่ได้ตีอะโดนแป๊บเดียวก็ตายอะมันไม่คุ้มผมมองว่าให้ออกเป็นขวานนะครับ ก็คือขวานเล็กรองเท้ากันซีซีขวานใหญ่แล้วค่อยขึ้นมาเป็น Spear Longinus จะดูมั่นคงกว่านะครับ ประมาณนี้เนี่ยเราจะออกแบบนี้นะครับ หลังจากออก สอง ชิ้นนี้เสร็จปุ๊บนะครับเรายังไม่ค่อยมี damage มากแต่ก็ยังสามารถที่จะไปบวกกับเพื่อนได้นะก็พยายามพาเพื่อนไปบวกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น Spear Longinus นะครับไอเทมหากินของลิโป้นะชิ้นนี้นะครับก็ข้อดีของมันเลยเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับมันจะบวกพลังโจมตี แปดสิบ ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็บวกกับ buff ฟ้าก็ลด cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอให้ลิโป้เนี่ยเข้า fight ใช้ skill ได้รัวๆแล้วนะครับแล้วก็มีพลังชีวิตอีกห้าร้อยนะครับก็เท่ากับว่าลิโป้เนี่ยก็จะถึกขึ้นไปอีกถึกขึ้นมีลด cooldown มี damage มากขึ้นนะครับดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือ skill ติดตัว Armor Breaker นะครับการโจมตีของมันเนี่ยจะลดเกราะศัตรูลง หกสิบ หน่วยนะครับสูงสุด สี่ ครั้งหรือก็คือลดเกราะจำนวน สองร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับเป็นเวลา ห้า วิซึ่ง Armor Breaker เนี่ยมันจะลดเกราะกายภาพให้เพื่อนด้วยนะครับเท่ากับว่าสมมติเพื่อนเราเป็น carry ที่ตีกายภาพอะไรพวกนี้นะครับมาตีหลังจากที่เราลดเกราะไปแล้ว สองร้อยสี่สิบอ่ะเอ่อไอ้ศัตรูตัวนั้นโดนลดเกราะไป ห้า วิมีเพื่อนมาตีเพื่อนก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะครับเราก็จะตีแรงขึ้นด้วยก็เป็นไอเทมที่ดีนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับ Broken Spear เนี่ย Broken Spear บวกไปบวกมาเนี่ยตอน late game รู้สึกว่าจะบวกแค่เจาะเกราะสองร้อยยี่สิบแล้วก็ไม่ได้บวกให้เพื่อนด้วยนะครับหรือว่าเราตีเราได้นะครับเพื่อนไม่ได้ประมาณนี้ก็ไอเทมที่เหมาะสำหรับลิโป้ผมมองว่าถ้าเป็นเจาะเกราะนะเป็น Spear Longinus จะดูดีกว่าเยอะมากๆเลยนะครับมีลด cooldown ไว้ด้วยแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Oni Arm นะครับในการบวกพลัง damage นะครับ damage เหมือนเดิม ความเร็วในการโจมตีนะครับมีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีพลังชีวิตอีกหกร้อยบวกสองชิ้นก็พลังชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับก็เยอะอยู่แล้วก็มี skill ติดตัวนะครับที่ช่วยเพิ่มความแรงในการโจมตีหลังจากที่เราใช้ skill อีกรอบหนึ่งไปด้วยนะครับก็เป็นไอเทมสำหรับผมนะผมมองว่า สี่ ชิ้นเนี่ยคือไอเทมหลักของลิโป้นะครับแล้วก็เอ่อไอเทมชิ้นที่ ห้า ชิ้นที่หกเนี่ยเราสามารถที่จะสลับปรับเปลี่ยนได้เช่นเราอยากเล่นลิโป้เป็นสาย damage ล้วน ก็อาจจะออกเป็น Oni Arm เป็นดาบแดงแล้วชิ้นสุดท้ายเป็นเกราะเกิดก็ดีนะคือแบบล้วนบางทีมันก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะหรือว่าแบบบางคนอยากจะใส่ลิโป้เป็นแบบ damage ล้วนจริงก็ชิ้นสุดท้ายก็อาจจะเป็น Curse of Death ก็ได้แบบเอามาเร่ง damage ง่อยๆอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับจะเป็นดาบคีก็ได้แต่ผมมองว่าเออตัดเลือดอะก็จะดูดีละนะครับหรือว่าเป็นเกราะเกิดก็ได้สำหรับสายเร่ง damage ล้วนนะครับหรือว่าใครที่ <coughs> คิดว่าสี่ชิ้นเนี่ย damage พอแล้วมี damage มีอึดแล้วแล้วมองว่าเอ้ยอีกทีแม่งเราเจอคีล่าหรือเราเจอเพนเราเจอซิลเราโดนมันฆ่าตายแน่เลยไม่ทันได้สู้ไม่ทันได้ยืนให้เพื่อนไม่ทันได้ตีนะครับก็แนะนำว่า ออกทรอยก็ดีนะครับเพราะทรอยเนี่ยทำให้ลิโป้เนี่ยเพิ่มเขาเรียกเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับทำให้มันเนี่ยโดน damage เวทเบาลงเพราะว่าไอเทมที่ออกสี่ชิ้นแรกเนี่ยมันมีแค่กันกายภาพกันกายภาพกายภาพก็มีรองเท้าเนี่ยกันเวทอันเดียวนะครับแต่มันไม่พอหรอกนะครับก็เป็น Medallion of Troy นะครับก็จะช่วยลิโป้เนี่ยถึกขึ้นแล้วก็ตายยากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะแทงต่อเนี่ยไอเทมชิ้นต่อไปก็อาจจะเป็น Shield of Loss ก็ได้สำหรับผมอะผมชอบ Shield of Loss นะมันลดความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับเวลาเจอพวกไฮยาตงไฮยาเตะอะไรเงี้ยออก Shield of Loss คือแบบคุ้มจัดหรือว่าเจอลาวิวเนี่ยก็คือแจ่มมากๆเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่เจอตัวพวกนั้นที่ผมบอกเจอพวกแบบ damage ป๊บปั๊บป๊บปั๊บแรงๆเช่นเจอแบบพวกโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยแบบตีแรงๆเนี่ยก็อาจจะออกเป็น Shield of Loss นะครับไม่ใช่ Shield of Loss Lock Shield Lock Shield เนี่ยข้อดีของมันก็คือบวกพลังชีวิตบวกเกราะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ skill พิเศษของมันไอที่กดได้เนี่ยก็เอามากดนะครับเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงกดก็มีเกราะเด้งกันมาปุ๊บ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 นะครับแต่ว่าข้อเสียของ Lock Shield คือถ้าเจอตัวละครที่เป็น True Damage เยอะๆเช่นเจอไอริ เจอเซนิตอาจจะไม่เจอหรอกเซนิตนะครับเจอไอริเจอเอ่ออะไรวะฮายาเตะอะไรพวกนี้นะครับล็อกชิลก็จะไม่มีค่าอะไรเลยนะครับต่อให้เกาะเยอะแค่ไหนเนี่ยมันตี true damage มันทะลุเกาะนะครับก็เลือกสถานการณ์ที่จะออกด้วยสำหรับล็อกชิลนะครับก็สลับออกได้นะครับคือแบบยอดฮิตเซตยอดฮิตเขาจะออกประมาณนี้นะที่ผมเห็นนะครับแต่สำหรับผมที่ผมชอบนะผมจะออกเป็นเซตนี้นะครับผมจะเป็นเซตนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ว่าใครจะออกเป็นแนวไหนนะครับจะเป็น tank damage จะเป็นเอ่อแท้งนิดเดียว damage ล้วนๆหรือว่าจะเป็นแบบผมเลยก็ได้แบบถึกๆแท้งๆเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมลิโป้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะเช่นแบบอ่ะไม่เอาขวานแล้วเอาเป็นดาบก็ได้อยากเล่น damage อะไรเงี้ยนะครับก็ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่เนาะ อ่ะแล้วมาดูในเซตยอดฮิตของเอ่อ top serv กันบ้างนะครับเซตแรกก็จะเป็นที่ผมบอกไปแล้วก็จะเป็นแนวเอ่อแท้งแล้วมี damage นะครับเห็นปะก็จะเป็นล็อกชิลล็อกชิลนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น damage เนาะก็อย่างที่เห็นนะครับส่วนใหญ่สี่ชิ้นแรกก็จะเหมือนเหมือนกันหมดเลยก็คือสี่ชิ้นแรกอ่ะจะเป็นแนวนี้หมดเลยก็เอ่อเลเวทานนะครับรองเท้ากาซีซีเอ่อ Spear ลองกินุสแล้วก็โอมิอาร์มนะครับสี่ชิ้นแรกคือแบบเซตแบบ Happy Meal ใครๆแม่งก็ออกนะครับคือแบบคุ้มกับลิโป้มากๆแล้วก็ข้างหลังก็ไปเปลี่ยนตามความชอบของเราเองแล้วกันนะครับประมาณนี้ต่อมามาดูในส่วนของ rune บ้างนะครับในส่วนของ rune ลิโป้เนี่ยผมขอแนะนำเป็น rune เซต damage เหมือนเดิมนะครับต่อให้ลิโป้เนี่ยมันจะโดนลดความเร็วในการโจมตีจาก passive skill ไปเนี่ยผมมองว่ามันก็แข็งแกร่งในตัวของมันอยู่ดีนะครับก็ไม่ได้จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้มันสักเท่าไหร่ ก็เลยผมก็เลยใส่เป็นไอ้นี้เลยครับเนี่ย <coughs> กดคลิกที่ rune เสร็จปุ๊บเลือกเซต rune แนะนำครับผมแล้วก็เลือกอันแรกเลยที่เป็นกายภาพนะครับ rune เซตนี้ก็จะเป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw นะครับ เรียกว่าจะเป็น rune ที่เร่ง damage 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 นะครับก็จะเป็น Onslaught เร่งพลังโจมตีเจาะเกราะ Assassinate เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็พลังโจมตีนะครับแล้วก็ Dragon Claw ลดเกราะนะครับเจาะเกราะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีประมาณนี้นะครับหรือว่าใครที่คิดว่าเฮ้ยความเร็วในการโจมตีลิโป้โอ้โหใหญ่จังมันลดไปเยอะจังเลยพี่นะครับก็อาจจะเปลี่ยนจาก Assassinate เป็น Spirit ก็ได้นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยตีเร็วขึ้นมานิดนึงแต่ damage ก็จะหายไปนิดนึงสำหรับผมผมมองว่าลิโป้อะ damage มันแรงจาก skill อยู่แล้วนะครับมันความเร็วในการโจมตีเป็นแค่ของแถมผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมันมากนะครับต่อให้แบบโดนลดความเร็วในการโจมตีไปก็ไม่ได้แคร์อะไรเยอะนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะลุ้นดวงก็อาจจะเปลี่ยน rune ข้างบนนะครับ Onslaught อาจจะเปลี่ยนเป็นใส่เป็น rate หนึ่งเม็ดหรือ rate สองเม็ดก็ได้นะครับเพิ่มอัตราการคริ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เลยนะครับสำหรับ rune อื่นผมยังไม่ค่อยชอบว่ะนะครับมีบางคนเล่นลิโป้เป็น rune ตีเร็วนะ Awake Spirit Dragon Claw แต่ผมมองว่ามันไม่แรงอ่ะก็เลยขอยืนพื้นเป็นเซตนี้แล้วกันนะครับที่ผมใช้นะก็จะเป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw นะครับ ประมาณนี้เนาะต่อมานะครับในส่วนของพลังแฝงก็จากที่ไปส่องไปมองไปงัดไปแงะนักแข่งมานะครับแล้วก็ดูจาก top serv เนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานแข่งคุณจะได้เห็นแน่นอนคือแข็งนะครับลิโป้เอาแข็งมาเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งที่เห็นในแข่งนะครับเขาจะเอาแข็งมาเพราะว่าแข็งเนี่ยจะเปลี่ยนจังหวะสำคัญได้นะครับในงานแข่งกับแข็งเนี่ยเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับก็ข้างล่างก็จะเป็นแข็งแล้วก็ Gunslinger ในการเร่ง damage ให้มันแรงขึ้นนะครับส่วนข้างหน้า ข้างบนนั่นแหละนะครับก็จะเป็น Shadow Blade นะครับในการใช้ skill ขึ้นทัดโฮหนึ่งทีเนี่ยใช้หนึ่งทีเพิ่ม Shadow Step เอ้ย Shadow Blade หนึ่งทีก็อันเนี้ยคือแบบยิ่งเราพุ่งเยอะเท่าไหร่ damage เรายิ่งเยอะนะครับตันที่สาม stack ลิโป้พุ่งสามครั้งคือฮึดฮัดโฮสามทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ damage ก็จะเต็ม max เลยแล้วก็การโจมตีหลังจากนั้นก็จะแรงมากๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยส่วนใหญ่ลิโป้ก็จะใช้เป็น Shadow Blade กันหมดมันจะได้แรงๆนะครับแล้วก็ต่อมา Deadly Call ก็เร่ง damage นะครับแล้วก็ Devil Awakening ตรงนี้เนี่ยผม stream อยู่มันก็จะมีคนมาถามเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็น Devil ทำไมไม่เอา Desperate Duel นะครับทำไมไม่เอา Desperate Duel ก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับว่า Devil Awakening อ่ะคือเราจะใช้แบบนี้นะครับเราจะใช้สกิลหนึ่งสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งสกิลสองหรือสกิลสองสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งใช้ไงก็ได้ให้สกิลหนึ่งสกิลสองมันหมดปุ๊บเปิด ulti นะครับพอใช้สกิลหนึ่งสกิลสองหมดเราเปิด ulti ปุ๊บนะครับ ulti Devil Awakening จะทำการลด cooldown นะครับลด cooldown หรือว่าลด delay อะไรของสกิลหนึ่งสกิลสองอ่ะทำให้เราใช้สกิลหนึ่งสกิลสองปุ๊บนะครับสกิลสองเราแทบจะรีมาแล้วเปิด ulti ปุ๊บสกิลสองรีใช้สกิลสองได้ต่อตีได้ต่อปุ๊บสกิลหนึ่งรีปุ๊บใช้สกิลได้หลายกระบวนท่าก็เท่ากับว่าเราเนี่ยจะทำ damage ได้มากขึ้นนะครับแล้วเวลาลิโป้เปิด ulti เนี่ยต้องบอกแบบนี้ลิโป้เปิด ulti ปุ๊บเนี่ยมันจะสกิลหนึ่งสกิลสองตีปกติอะไรพวกเนี้ยนะครับแรงแล้วก็ดูดเลือดหมดเลยนะครับเท่ากับว่าเวลาเราเลือดน้อยๆเนี่ยเราใช้สกิลหนึ่งสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งสกิลสองปุ๊บนะครับเปิด ulti ปุ๊บนะครับเราได้ใช้สกิลหนึ่งสกิลสองดูดเลือดอีกที damage ก็จะแรงขึ้นมากๆเลยนะครับแต่กลับกันถ้าเราใช้เป็น Desperate Duel ต้องบอกนี้ถ้าเราใช้เป็น Desperate Duel ปุ๊บนะครับเรากด ulti ปิ้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นสกิลหนึ่งสกิลสองปิ้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเรามีดูดเลือดมีเจาะเกราะมีตีเร็ววิ่งเร็วมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมมองว่า damage ที่หายไปจาก damage สกิลหนึ่งสกิลสองอ่ะมันเยอะเกินไปนะครับมันเยอะเกินไปผมเลยมองว่าลิโป้อ่ะยังไงก็น่าจะเหมาะกับ Devil Awakening มากกว่านะครับในความคิดผมนะแต่ว่าก็ยังมีนะยังมีคนใช้ Desperate Duel นะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะครับก็ถ้าอยากลองใช้ก็ลองดูนะครับหรือว่าอีกสายหนึ่งนะครับที่ผมเห็นคนเล่นลิโป้เล่นบ่อยเหมือนกันก็จะเป็นสาย damage นะครับใน rank ก็เห็นเป็นสาย damage เป็นสายนี้เนาะก็จะเป็นแบบ Act of Sacrifice เร่ง damage อีก Holy Verdict เร่ง damage อีกตอน late game ก็จะได้แรงๆนะครับประมาณนี้เนาะ อ่าเห็นไหมใน rank ก็จะมีนะครับหลากหลายนะครับหลากหลายที่ผมว่าคือสีเหลืองกับสีฟ้านี่แหละครับหลากหลายนอกนั้นก็คือเหมือนกันหมดนะครับ Devil Awakening เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันดูคุ้มที่สุดแล้วนะครับถ้าจัด combo เป็นนะครับย้ำอย่างหนึ่งสุดท้ายก่อนจะไปดูในคลิปนะครับอย่าเดินเจอศัตรูปุ๊บเปิด ulti แม่งเลยปิ้วนะครับคือคุณจะไม่คุ้มกับการเอา Devil Awakening มาแบบห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะงั้นอย่าลืมใช้สกิลหนึ่งสกิลสองให้หมดก่อนนะครับทางที่ดีใช้หมดก่อนหรือว่าไม่หมดก็ไม่เป็นไรแต่ให้ใช้สกิลสองไปก่อนนะแล้วค่อยเปิด ulti นะครับมันจะได้รีกลับมาแล้วก็ใช้ได้ต่อ damage มันจะได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของรุ่นไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมอะไรต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมอีกทีนะครับก็ไงก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นกันฟาร์มการเล่นเกม แล้วก็การทำ combo ของน้องลิโป้โอ้โหใหญ่จังใน patch ปัจจุบันที่ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับอย่างแรกที่เราควรรู้เลยครับทุกคนในส่วนของตัวละครตัวนี้นะผมต้องบอกกันเลยว่าตัวละครของลิโป้เนี่ยคือหนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในป่าใน patch ปัจจุบันของ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะถ้าใครดูแข่งเนี่ยก็จะเห็นว่าไอลิโป้โอ้โหใหญ่จุงใหญ่ตุงเนี่ยนะครับมันมีเล่นในทุกๆแมตช์เลยนะครับที่แบบทีมแข่งระดับโลกเขาแข่งกันนะครับก็สาเหตุหลักๆที่ผมบอกก็คือตัวละครมันเนี่ยมี stun มี damage มี slow มีดูดเลือด มีต้านสถานะนะครับเอ้ยมีแบบลดระยะเวลาโดนสถานะนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าครบครันมากๆนะครับเป็นได้ทั้งแท้งและ damage นะครับวิธีการฟาร์มมันก็อย่างที่เห็นเลย เราจะเริ่มเลนมังกรนะครับสำหรับผมนะแบบเล่นใน rank นะไม่ได้เล่นในแข่งนะเล่นใน rank เนี่ยเริ่มเลนมังกรแล้วไปจบเลน Dark Slayer เพื่อที่จะไปแย่งชิง Dark Slayer จะได้ทำให้ตัวละครเราเนี่ยรวยเร็วขึ้นนะครับวิธีการอัพ skill ผมจะอัพ skill หนึ่งนำนะครับเพราะ skill หนึ่งเนี่ยมันจะทำ damage ได้สามครั้งนะครับผมจะเรียกว่าฮึดฮัดโฮนะครับไอ้ฮึดฮัดโฮเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยครั้งที่หนึ่ง damage ครั้งที่สอง damage ครั้งที่สามก็เป็น damage นะเป็น damage บวก stun นะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาใช้ก็พยายามใช้ skill ครั้งที่สามของ skill หนึ่งให้โดนนะครับจะได้ติด stun เนาะการ combo ก็อาจจะเป็นแบบใช้ skill หนึ่งเข้าไปนิดๆนะครับแล้วปา skill สองให้โดนศัตรูจะได้ติด slow แล้วก็ใช้ skill หนึ่งเข้าไปต่อเพื่อ stun แล้วก็เข้าไปใกล้ๆเขาอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าเขาเดินเข้ามาในพุ่มเราอยู่ในพุ่มเนี่ยก็เปิดสองก่อนก็ได้จะได้ slow แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า skill สองเนี่ยมันจะโดนลด cooldown ได้จากการตีปกติหรือว่าใช้ skill หนึ่งนะครับประมาณนี้เห็นปะเนี่ยเข้าไปปุ๊บเห็นว่าเวลาผมตีปกติมันจะลด cooldown skill สองนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบไปถึงไหนถึงกันนะครับใจถึงพึ่งได้นะครับลิโป้กระโดดดึบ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 ไปทั้งตี้นะครับอืมก็เป็นตัวละครประมาณนี้นะครับเป็นตัวละครโถมที่ดีมากๆสำหรับผมนะเป็นตัวละครที่มี damage มีดูดเลือดมี stun มี slow อย่างที่บอกแหละนะครับแล้วก็อึดด้วย <laughs> ประเด็นคือแม่งอึดนี่แหละนะครับแล้วก็ถ้าเกมนำเนี่ยมันจะขี่แพะไล่เลยตัวบ้าเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกมตามก็ผมมองว่าก็ยังเล่นได้อยู่นะครับยังเป็นตัวละครที่มี damage แล้วก็แท้งให้ทีมได้อยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่นลิโป้ก็ฟาร์มไปเรื่อยก็ได้ครับผมสำหรับ skill ก็อธิบายไปยังว่ายังเถอะ skill หนึ่งอย่างที่บอกเป็น damage สามครั้งเนาะ skill สอง slow นะครับ ulti เวลาเปิด ulti เสร็จปุ๊บนะครับมันจะตีแรงขึ้นดูดเลือดแรงขึ้นแล้วก็ต้านสถานะมากขึ้นนะครับเอาง่ายๆแบบโดน stun จากหนึ่งวิมันก็อาจจะเหลือสัก ศูนย์จุดสองห้า วิถ้าอัพเต็มประมาณเนี้ยนะครับมันก็ยืนนานได้ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า วิประมาณเนี้ยนะครับก็เอาง่ายๆว่าลดลดระยะเวลาที่เราโดนกระทืบหรือว่าโดนจับโดน slow อะไรพวกนี้ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาสมมุติว่าคุณเล่นลิโป้ใช่ป่ะแล้วโดน stun อยู่นะครับ stun นั้นอยู่ประมาณสามวิอ่ะ สองจุดห้า วิก็ได้นะครับถ้าเราเปิด ulti ตุ้มนะครับคือโดน stun อยู่เปิด ulti ได้นะครับมันจะล้างไปเลยเหมือนกับมี purify นะครับหรือว่าถ้าตอนนั้นอ่ะเราเปิด ulti อยู่แล้วเราโดน stun นะครับแล้วเวลาของ stun มันก็จะน้อยน้อยลงประมาณนี้คือเป็นตัวละครที่ดีมากเออเป็นตัวละครแบบมี damage เข้าได้ออกได้นะครับแล้วก็แทงได้ผมชอบนะเออไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับมันอารมณ์คล้ายๆบัตเตอร์ฟลายแต่มัน มันเล่นง่ายกว่านะ ในความคิดผมแบบมือใหม่อาจจะมองว่าเล่นลิโป้อาจจะง่ายกว่านิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่ที่คนชอบแหละนะครับลิโป้บัตเตอร์ไฟก็ไม่รู้ <laughs> แล้วแต่นะครับผมมองว่าสองตัวนี้เก่งเหมือนเหมือนกันนะครับก็ใครอยากเล่นก็ลองไปเล่นดูนะครับเนี่ยวิธีการฟาร์มก็ฟาร์มตะมุตะมินะครับอัพหนึ่งนำ damage จะแรงๆเนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับผมตัวละครตัวนี้มี stack นะครับเห็น stack ลิโป้ปะที่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ห้าอันเนี่ยนะครับเวลาใช้ skill หนึ่งทีจะเพิ่มมาเรื่อยๆ stack ตรงเนี้ยนะครับมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ หกเปอร์เซ็นต์ คือ patch ที่แล้วแล้วอ่ะมันเพิ่มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ patch นี้โดน nerf แต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันใน เอ ไอ ซี นี่คือแบบเล่นกันยับเลยนะครับคือมันลดความเร็วในการโจมตีต่อ stack ลงนะครับหลังจากใช้ skill อะไรก็ตามเนี่ยมันจะเพิ่ม stack เห็นปะแล้วมันจะลดลงนะครับแต่ว่าคนก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าจากตีเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า stack ครบ สิบ จะเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า stack ครบ สิบ แต่สุดท้ายเนี่ยผมว่า damage กับความเร็วในการโจมตีมันก็ยังดูดีอยู่ดีนะครับถึงจะโดน nerf ไปแบบโอ้โห nerf ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแต่ก็ยังเก่งอยู่นะครับในความคิดผมก็ยังโอเคอยู่ยังเล่นได้นะครับเห็นปะเป็นตัวละครที่แบบเข้าบวกเข้าทุบไล่กระทืบชาวบ้านชาวช่องได้ดีมากๆถ้าเกมนำอะเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่าสู้กับคีร่าได้ไหมถ้าของนำนะครับของนำหน้านี้หรือว่ามีทรอยสักชิ้นเนี่ยผมว่าพอที่จะยืนงัดหน้ากับคีร่าได้อยู่นะครับก็เป็นตัวละครแนะนำตัวหนึ่งนะสำหรับคนที่อยากจะเอาไปไต่ rank แบบชิลๆง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับไม่ต้องใช้ skill play สูงเหมือนเอรันดอร์นะครับตัวละครตัวนี้ก็ผมมองว่าดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับยิ่งใส่ skin อิจิโกะยิ่งทรงพลังเลยนะฮะ <laughs> ประมาณนี้เนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบอะไรเนี่ยเดินฟาร์มกระมุกกระมิกระมุกระมิไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้ามี fight บวกก็เรียกเพื่อนมาช่วยบวกตัวละครตัวนี้เก่งเวลามีเพื่อนเยอะๆนะครับคือตัวมันอะบางที damage อาจจะไม่สุดไงทุกคน damage อาจจะแบบขาดไปนิดนึงอะไรเงี้ยต้องเรียกเพื่อนมาช่วยนะครับมันจะได้เก่งขึ้นเนาะนี่ฮะดูการเล่นของมันนะ ตบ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 เนี่ยเห็นไหมคือเวลาเปิด ulti อะครับลิโป้ใช้ skill ก็ดูดเลือดตีป้อมก็ดูดเลือดตีคนก็ดูดเลือดคือแม่งดูดหมดเลย <laughs> นะครับบอกเลยดูดหมดเลยแล้วก็เนี่ยเวลาใช้ skill บ่อยๆนะมันก็จะเห็นป่ะ stack เยอะ stack เยอะก็เล่นง่ายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า skill สองมันจะลด cooldown จากการตีปกติแล้วก็ใช้ skill หนึ่งหรือใช้ skill หนึ่งอะไรพวกนี้เห็นป่ะตีปกติใช้ skill อะไรไปเนี่ยนะครับลด cooldown skill สองหมดแล้วก็แบบตีรัวๆเล่นรัวๆวน skill รัวๆอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็รอให้มี ulti ค่อยบวกก็ได้นะครับในความคิดผมเพราะว่าถ้าไม่มี ulti อะ damage มันจะหายไปเยอะนะครับ ulti เราไม่ได้มองแค่ว่ามันมีดูดเลือดนะครับเรามองว่าเปิด ulti เนี่ยมันตีแรงขึ้นด้วยนะครับต้านสถานะขึ้นด้วยอะไรแบบเยอะมากๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำให้บวกตอนมี ulti จริงๆนะครับดูเล่นง่ายเห็นป่ะเนี่ยตีไปเรื่อยๆเห็นป่ะลด cooldown ลด cooldown ลด cooldown skill หนึ่งเอ้ยลด cooldown skill สอง เนี่ยใช้ skill หนึ่งไปเรื่อยก็ลด cooldown skill สองนะเห็นป่ะมันก็ลดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยปาไป skill สอง slow ศัตรูด้วยนะเออโคตรแจ่มเลยนะครับตัวละครตัวนี้คือตอนแรกผมแบบกะจะไม่ทำคลิปแล้วแต่แบบลูกเพจขอกันไปเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้พี่ใน เอ ไอ ซี เนี่ยในงานแข่งคนมันเล่นกันเยอะมากๆเลยครับพี่พี่ทำให้ผมดูหน่อยครับพี่นะครับผมก็เลยอ่าโอเคครับผมได้อะตามนั้นนะอืมก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็นนะก็เก่งแต่วงเล็บว่าเก่งตอนมีเพื่อนนะถ้าไปคนเดียวแบบอุ้ยกูมาแล้วหนึ่งต่อห้าคุณอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะวิ่งหนีท่านนะครับ ตัวละครตัวนี้มี skill หยุดแค่ skill เดียวคือ skill หนึ่งที่เป็น stun และ skill สองเป็น slow เฉยๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าวิ่งหน้าโง่เข้าไปหาเขาเนี่ยเขาอาจจะรอดไปได้นะครับ อันนี้ผมตั้งค่าตีตรงกลางไว้นะ มันก็ยังแบบไม่ยอมไปตีไอ้ดีแลกนะก็แปลกเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร ก็ตีตีขู่ขู่ตีตีขู่ขู่ไปครับฟาร์มไปเรื่อยฮะเนี่ย เก็บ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  stack คือถ้าเราเก็บ stack เยอะๆเก็บ stack ครบสิบ stack เราก็แบบตีเร็ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอออาจจะช้ากว่าเดิมเยอะอยู่นะครับพูดตรงๆว่าเยอะอยู่นะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแต่ว่า damage ก็ยังมีอ่ะสุดท้ายคือจากที่ผมเคยถามนะครับไปถามรีมิกมานะรีมิกบอกว่าแบบลิปโป้มันไม่ต้องใช้ความเร็วในการโจมตีเพราะ skill มันบวกความเร็วในการโจมตีอยู่แล้ว skill มันก็แรงอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะงั้นผมมองว่าอืมเนี่ยก็ skill มันก็แรงจริงอะแต่นี้แบบ หนึ่งต่อสี่ไม่ไหวว่ะผมพลาดเองอันเนี้ยคือผมเห็นทาร่าตอนแรกอะถ้าย้อนกลับไปดูนะผมเห็นทาร่าวิ่งมาแล้วผมคิดว่าทาร่าคืออาญาผมก็เลยแบบเกาะหัวไปเลยเพ่อะไรครับอันนี้ผมกดกับเพื่อนๆผมนะแล้วเกาะหัวไปเลยเพ่แต่พอแบบถึงเวลาเข้าไปจริงๆเพื่อนบอกกูยังไม่ถึง <laughs> มึงเข้าไปทำไมกูยังไม่ถึงนะครับผมก็เลยแบบอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วตาลาย sorry นะฮะตายไปเลย <laughs> แตกไปเลยหนึ่งต่อสี่เมื่อกี้โคตรเละเลยแต่ไม่เป็นไรนะฮะตายไปต้นเกมก็ฟาร์มใหม่นะครับฟาร์มใหม่เล่นใหม่จริงๆลิปโป้ถามว่าตัวมันเก่งมากไหมผมมองว่าตัวมันพาเพื่อนไปบวกได้แต่ว่าด้วยความที่เกมเนี้ยมันเป็นลิปโป้อายะนะครับมันก็เลยดูแข็งแกร่งแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับถ้าเป็นตอน late game นะก็รอดูแล้วกันว่า late game เนี่ยลิปโป้อายะมันจะเถื่อนแค่ไหนนะครับตัวละครที่มี damage นะครับมีดูดเลือดมีต้านสถานะนะครับอาจจะไม่ได้พลิ้ววิ่งเร็วเท่าทาร่านะครับแต่ damage แรงกว่าทาร่าแน่นอนนะครับอายะลิโป้ <laughs> เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเลย อันนี้จบเกมนี้น่าจะคอนบูเบอรี่นะครับหรือว่าเป็นคอนบูเบอรี่แล้วไม่รู้ไม่แน่ใจนะ ดูว่าคือทัทโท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 นี่ skill สองโคตรแรงอ่ะทุกคน skill สอง คือแบบไอ้ขื่อใหญ่แบบนี้ลิโป้มันไม่ข้ามนะ มันข้ามไม่ได้ครับมันข้ามได้แค่ขื่อเล็กๆแบบขื่อนิดเดียวคือเด้นะ อืมตีไปฮะ ตีไปตีหนึ่งตีสองฟาร์มไปเรื่อยกระมุกกระมิกระมุกกระมินะ มีป้อมไม่ตีก็ตีไป ใช้ skill พลาดปาหนวดกุ้งไปโดนไอ้ดีแลกแม่งก็โดนป้อมตีอย่างนั้นก็ระวังด้วยสำหรับคนที่แบบอาจจะเล่นใหม่นะครับถ้าคุณตีฮีโร่มันจะเอาป้อมมาตีแล้วด้วยนะครับเพราะงั้นระวังด้วยนะครับ ตีไปฮะคือทัทโทคือทัทโทคือทัทโท แม่งดวงโคตรสวยจะตีป้อมก็ตีไม่ได้จะตี creep ก็โดนลาดชีวิตบัดซบ อืมฟาร์มฮะ เห็นไหม skill สองก็ดูดเลือดนะครับเพราะงั้นตัวนี้คือมันตายยากนะครับมันตายยากแล้ว damage มันเยอะด้วยเออผมก็เลยมองว่าแบบน่าจับตามองมากๆนะครับในงานแข่งแบบโอ้โหรัวๆเลยที่ผมเห็นที่ผมไปดูงานแข่งมาแบบคร่าวๆผ่านๆนะครับไปดูแบบผ่านๆจะเห็นเป็นตูเลนนะที่ฮิตพอๆลิโป้เลยตูเลนลิโป้แล้วก็แอบเห็นด้วงนะครับแอบเห็นด้วงเอรันดอร์คงไม่ต้องพูดเนาะมันเป็นปกติอยู่แล้วที่จะเจอเอรันดอร์ในงานแข่งนะครับเอรันดอร์ลิโป้อ้อยนะครับ บัตเตอร์ไฟมีไหมผมยังไม่เห็นบัตเตอร์ไฟหรือว่าผมดูไม่ครบก็ไม่รู้นะเออแต่ที่เห็นชัดๆคือลิโป้ครับลิโป้ตูเลน ลิโป้ตูเลนนี่คือชัดจัดเลยเออคนหยิบเล่นเยอะมากๆก็ถ้าใครอยากดูตูเลนก็คอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับ เนี่ยเรายืนดักพุ่มนะอยู่อายะมีคนเดินมากับป่าสักหนึ่งป่าสักสองยังไม่ทันเปิด ulti แม่งดับละ เนี่ยฟาร์มไหมฮะฟาร์มยับยับเย็นๆไหมฮะ คือ damage แม่งดีจริงนะ damage แม่งแบบดีจัดจัดดีจัดจัดเลย ฟาร์มไปเรื่อยครับแล้วก็สมมุติว่าเราแบบมีของสี่ชิ้นอย่างที่ผมแนะนำไปข้างหน้านะครับใครยังไม่ไปดู rune เทพพลังแฝงก็ย้อนไปดูได้นะครับก็ต้องบอกกันว่าตัวละครลิโป้เนี่ยคือมันจะใส่เป็น damage ก็ได้นะถ้าอยากเร่ง damage ก็เป็นดาบแดงก็ได้ครับผมเป็น Fairy Tooth แต่ว่าถ้าคิดว่า damage เราพอแล้วอะนะครับ เล่นเป็นแท้งก็ได้ที่เหลือเล่นเป็นแท้งก็ได้โอ้ดู damage นะคือทัดโฮคือทัดโฮคือทัดโฮอันนี้ไม่ใช่แค่ damage ผมคนเดียวนะก็จะเป็น damage อายะอะไรพวกนี้มาปนๆด้วยนะครับเพราะอย่าลืมนะบนหัวผมมันคือไอเด็กเปรตอายะนะครับ <laughs> มันคือไอเด็กเปรตเด็กผีอายะนะเออ damage มันจะเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ตอน late game เนี่ยบอกเลยว่าลิโป้ก็เป็นแค่คนขับรถแค่นั้นแหละครับไอคนไอคนที่นั่งบนรถเนี่ยไอเจ้าสัวตัวจริงเนี่ยมันอยู่บนรถครับผมเนี่ย <laughs> เจ้าสัวตัวจริงอายะเนี่ยมันอยู่บนรถครับเนี่ย เห็นไหม combo กับเพื่อนนะครับกระโดดไปปิดป้อมไล่กระทืบตบปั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 บนะครับ damage แม่งแรงแบบโมเมนต์จริงๆอะ damage ลิโป้นะประมาณนี้เลยนะครับการทำคอมบง combo นะครับจะใช้ skill อะไรก่อนก็ได้แล้วแต่เลยถ้าคิดว่าเข้าถึงตัวเขาได้ก่อนเนี่ยก็ใช้ skill หนึ่งเข้าถึงตัวไปก่อนแต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้ skill สองร่วมด้วยนะครับมันจะได้เขาเรียกว่าอะไรมันจะได้ติด cooldown skill สองติด cooldown เท่ากับว่าศัตรูโดน slow ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราใช้ skill หนึ่งรัวๆ skill หนึ่งโดนศัตรูรัวๆมันก็ลด cooldown ถูกไหมลด cooldown ให้ skill สองนะครับ skill หนึ่งรัวๆหรือ skill หนึ่งตี skill หนึ่งตี skill หนึ่งตีเนี่ยก็ใช้ skill สองได้เร็วมากนะครับเพราะงั้นยังไงก็แนะนำว่าถ้ามีโอกาสก็ใช้ skill สองนะครับมันจะได้เป็นการเอ่อทำให้โดนศัตรูศัตรูโดน damage ศัตรูโดน slow แล้วเราก็จะได้ลด cooldown มาเร็วๆด้วยเห็นไหม ใช้แป๊บเดียวอะนะครับปาหนวดกุ้งต่อได้นะครับตีต่อตีต่อตีต่อ ไปเรื่อยๆรัวๆเลยตัวลิโป้ ตัวมันแบบเล่นง่ายจริงๆอะ <laughs> เป็นตัวที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับเนี่ยดูดิแม่งไม่ต้องคิดเลยเลยนะเดินแบบฮึดฮัดโฮฮึดฮัดโฮฮึดฮัดโฮแค่นั้นแหละครับหมดหมดวันฮะ จริงๆก็อยากเล่นต่อนะกลัวตายครับป้อมแม่งตีแรงนะ คือป้อมอ่ะมันไม่ได้แรงดอกแรกเว้ยทุกคนมันแรงดอกสองดอกสามครับ อืมอันเนี้ย คือถ้าเพื่อนแจ้งว่าแบบมีปิดป้อมก็อาจจะเข้าไปได้นะ เนี่ยคือทัดโฮฮะ โอ้มปิดป้อมเรียบร้อย <laughs> ปิดป้อมเรียบร้อยจริงๆจังหวะไม่ดีด้วยแหละจริงๆไม่ต้องปิดก็ได้นะจังหวะนี้นะครับแต่ว่าจังหวะไม่ค่อยสวยผมเข้าเหมือนจะได้อะแต่ไม่ได้ได้นะครับมันก็เลยแบบเสียจังหวะนะแต่ก็ไม่เป็นไรฟาร์มไปเรื่อยก็พยายามแยกดันก็ได้ตัวเราไม่ค่อยมีใครมายุ่งอยู่แล้วครับ ไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งไม่ใช่ไม่ค่อยมีใครมายุ่งหรอกเขาอยากยุ่งกับเราแหละแต่เขาไม่น่าจะเข้ามาครับผม ดูมันตีฮะ <laughs> ดูมันตีครับตัวแม่งโคตรจังไรคือทัดโฮไปเรื่อยๆเนี่ยตูมตามตูมตามตูมตามเนี่ยนะครับแทงจัดเลย <laughs> แทงแบบสุดๆไม่มีอะไรมาขวางกั้น โอ้โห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  damage เราแรงจริงนะ ถึงแบบอาจจะไม่ได้แรงเวอร์นะครับแต่ก็แรงจริงอะ ดูฮะ ตุบตับตุบตับตุบตับมีอายะด้วยนะแข็งแกร่งไปกว่าเก่าฮะ ประมาณนี้เลย <laughs> ประมาณนี้เลยการเล่นลิโป้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูตัวอะไรจริงๆผมมีมูราดนะครับฮีโร่ที่ถูกลืมที่ยังไม่ได้ลงนะครับเป็นคลิปมูราดแล้วก็เป็นคลิปตัวอะไรวะ เอ่อตูเลนนะครับมูลาดกับตูเลนอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับจริงๆมีอีกตัวแต่จำชื่อไม่ได้ขอโทษที <laughs> จำชื่อไม่ได้มันคือตัวอะไรนะครับก็จำได้แค่สองตัวอยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาได้นะเห็นปะอึดมากนะครับอึดสุดๆอึดแบบเอาไม่ลงอ่ะนะครับไม่รู้ล้มนะครับยืนแข็งไม่รู้ล้มลิโป้ได้กล่าวไว้อืมตีไปตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่อ่ะตีไปเลยเห็นปะ stack เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเราแบบเก็บ stack จาก skill เป็นเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะ stack เต็มสิบแบบบ่อยมากเพราะว่า cooldown ของลิโป้อ่ะมันรีเร็วนะแล้วก็ skill หนึ่งมันก็ผมมองว่าโอเคด้วยนะครับสำหรับ skill หนึ่งมันดูแบบใช้ได้ถี่อ่ะนะครับเก็บ stack ได้ง่ายอ่ะเนี่ยกด skill หนึ่งไปหนึ่งทีเนี่ยโอ้โห cooldown skill หนึ่งกว่าจะหมดนี่คือนานมากนะครับนานมากๆเพราะงั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะแบบ stack หมดถ้าเราตั้งใจที่จะเก็บจริงๆอะนะหมดยากครับหมดยากมากๆสำหรับ stack มันนะ stack คูณสิบ stack สิบแบบตลอดกาลและนานเธอนะ ใช้ skill ดูดเลือด creep ไปครับอาจจะดูดไม่ได้แรงนะแต่ก็โอเคอย่างน้อยก็ได้ดูดครับ cooldown มันน้อยนะเรากดๆไปเถอะนะครับ ตีไปฮึดฮัดโฮฮึดฮัดโฮฮึดฮัดโฮไปเรื่อยครับ ตัวมันอย่างที่เห็นนะยืนนานจัดเลยนะครับค้ำยืนนาน ตีไปตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ใครเพิ่งเข้ามาดูนะครับย้ำก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ อ่าแล้วก็อย่างหนึ่งเวลาเล่นพยายามแยกดันนะครับทำ wave creep ก่อนไม่งั้นจะฆ่าใครไม่ได้เลยนะถ้าไม่ทำ wave creep อะนะครับจะขึ้นบ้านก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้เห็นปะคีร่าแม่งปิดอะ คีร่าแม่งปิดยับเลย ตัด creep creep เลนกลางเข้าบ้านเราเองแล้วนะล่าสุด โคตรน่าเศร้าเลยฮะ ทุบไปทุบไปทุบไปเรียบร้อยประมาณนี้นะฮะ <coughs> เฮ้ยคีร่าดันเสร็จมันโดนใครฆ่าเนี่ยผมเพิ่งเห็น คีร่าดันกลางเสร็จตายเฉยไปตายตรงไหนวะเนี่ย ประมาณนี้นะทุกคนนะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับมีอะไรให้กดก็กดกดไปนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับผมจะพยายามอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะตอบไม่ครบต้องขอโทษด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเล่นลิโป้ใน patch ปัจจุบันฮีโร่ที่โคตรจะฮิตใน เอ ไอ ซี นะครับเดี๋ยวไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ